สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ We Shift World Change เราปรับโลกเปลี่ยนตอนพิเศษนะครับ เอส ดี จี Talk นะครับ รายการเราวันนี้นะครับ ก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับการดำเนินงานเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือว่าเราเรียกว่า Sustainable Development Goal นั่นเองนะครับ อย่างบ้านเมืองเรานะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นปัญหาของเรื่องของ global warming นะฮะ คำว่า global warming ก็คือโลกร้อนนั่นเอง เนื่องจากปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ หรือว่าก๊าซเรือนกระจก มีปริมาณสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่า สอง ปีที่ผ่านมา ในช่วงที่เราเกิดโควิด pandemic ปริมาณก๊าซเหล่านี้มันลดลงก็จริง แต่ก็ยังไม่พอนะครับ เพราะมีการประมาณการว่าถ้าเรายังปล่อยโลกของเราเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นอีกแค่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส สิ่งที่จะตามมาก็คือเขาเรียกว่าจุดที่เราเรียกว่า point of no return นี่แหละครับ อีกแค่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ถ้าไม่เริ่มหรือไม่ทำอะไรกันตั้งแต่วันนี้นะครับ มันจะไม่พอแล้วก็มันจะไม่มีที่เหลือสำหรับมนุษย์อีกต่อไป
โลกของเราเนี่ยนะคะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นกว่าอุณหภูมิตอนช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ยเราสูงขึ้นประมาณบวกลบ ศูนย์จุดแปด องศาเซลเซียสนักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่ามันมีความสัมพันธ์กับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก๊าซมีเทนก๊าซไนตรัสออกไซด์ก๊าซเหล่านี้เกิดส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเกิดจากการสันดาปของเชื้อเพลิงเกิดการใช้พลังงานต่างๆมันก็ไปสัมพันธ์กับอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยกลัวว่ายิ่งอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสูงขึ้นไปสององศาเซลเซียสหรือ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เลวร้ายต่างๆการ survey นะคะในบรรดานักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยในแล้วนักธุรกิจทั่วโลกนะคะ เอส ดี จี สิบสาม ทุกคนเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะว่ากลายเป็นว่าถ้าอันนี้ fail ปุ๊บทุกอย่าง fail หมดคือประเทศไทยเราเนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเราปล่อยเป็นอันดับที่ยี่สิบสองของโลกในขณะที่เศรษฐกิจเราเล็กนะคะสะท้อนเรื่องเกี่ยวกับการ ประสิทธิภาพในการใช้พลังงานประเทศไทยเนี่ยก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะเราจะต้องมีการลดการใช้พลังงานที่เป็นพลังงานฟอสซิลอะค่ะพวกน้ำมันน้ำมันถ่านหินโดยหันมาใช้พลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้นแล้วก็เราจะต้องมีการจัดการการเกษตรให้ดีขึ้น
เอ็น อาร์ เอฟ เราเป็นบริษัทมหาชนเอ่อเราเป็นบริษัทแรกนะครับที่เอ่อเป็นบริษัทที่เป็น purpose led นะครับแล้ว purpose ของเรานี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงระบบอาหารทั่วโลกนะครับเราพยายามที่จะ ผลิตอาหารที่ ลดคาร์บอนในโลกระบบอาหารเองมีส่วนในการปล่อยคาร์บอนถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ global emissions ทั่วโลกนะครับ
อืม
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับแล้วเป็นปัญหาที่ ผมคิดว่าเราสามารถที่จะแก้ได้
ในมุมมองของเชอรี่เองอ่ะทุกๆข้ออ่ะมันมันถ้าเราแก้ได้หรือถ้าเราทำได้นะคะมันจะสนับสนุนข้อสิบสามหรือว่าการแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ no hunger หรือแบบ no poverty เรื่องเอ่อ quality education หรือว่าเอ่อ inequality อะไรทั้งหลายคือเกือบทุกข้อค่ะบ้านเราอะค่ะหลายๆอย่างอะมัน มันเกิดมาจากความที่ความยากจนปัญหาความยากจนเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเป็นหาปัญปัญหาสำคัญของประเทศไทยที่ทำให้หลายคนไม่เข้าถึงโอกาสอะไรหลายอย่างอะค่ะทั้งเรื่องการศึกษาทั้งเรื่องการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีหรือว่าการมีสภาพแวดล้อมสุขภาพที่ดีอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ
ยิ่งเห็นว่าเราในฐานะเอกชนสามารถมีบทบาทได้เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยต้องยิ่ง commit แล้วยิ่ง commit มันก็ มันกลายเป็นมี snowball effect นะครับว่า ยังไงเราจะต้องทำแล้วก็กลายเป็นทั้ง company mission แล้วก็ personal mission เลยนะครับสิ่งที่บริษัทผมเองเราโปรโมทก็คือเรื่องของอาหารที่มาจากโปรตีนทางเลือกนะครับเหตุผลเนี่ยมันมีหลายอย่างมากนะครับ ผมผมยกตัวอย่างนะครับการกินแฮมเบอร์เกอร์จากเนื้อสัตว์นะครับมันมีส่วนในการปล่อยคาร์บอนถึง สามจุดสาม กิโลถ้าเทียบกับอย่างเช่นคนที่ทานแฮมเบอร์เกอร์ที่มาจาก plant based นะครับมันแทบจะหนึ่งต่อสิบเลยนะก็ลองคูณเอาแล้วกันว่ามันมีมีการปล่อย emission เท่าไหร่เอาภาพกว้างก่อนนะครับก็จะมี plant based นะครับคือหรือมาจากพืชเลยนะครับอย่างเช่น
ครับ
วันนี้เราเราเรามีทำไส้กรอกจากทั้งถั่วเหลืองเรามีทั้งจากถั่วเขียวเรามีไข่ที่ทำจากถั่วเขียวเหมือนกันครับอีกอันนึงก็คือโปรตีนที่เกิดขึ้นจากเขาเรียกว่า cultured meat นะครับ
ครับ
หรือมันมันมาจาก เนื้อเนื้อจากสัตว์จริงๆก็คือเอาเซลล์จากอย่างเช่นไก่นะครับแล้วมาเพาะเหมือนในเหมือนแบบตอนสมัยเรียนเลยนะครับมาเพาะนะครับแล้วมันก็จะออกมามันจะขึ้นรูปแล้วก็ออกมาเป็นเนื้อไก่เลยนะครับซึ่งประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศแรกนะครับที่อย.อนุมัติให้สามารถที่จะผลิตแล้วก็ บริโภคนะครับเนื้อที่สามารถเพาะได้ category ที่สามนี้ก็คือจะเป็น novel protein นะอย่างเช่นโปรตีนที่มาจากจิ้งหรีดแมลงนะครับหรือมาจากเห็ดแล้วถ้าเราสามารถผลิตได้นะครับมันก็คือถือว่ายั่งยืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ย้อนกลับมาที่ ปัญหาของโลกร้อนนะครับ ถ้าไปสี่องศามนุษยชาติมีปัญหาแน่นอนนะครับคนคนน่ะน่าจะหายไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบอาหารนี่มันจะพังขึ้นมาทันทีโลกก็จะแล้งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถที่จะผลิตอาหารเหล่านี้ได้เนี่ยผมคิดว่ามีปัญหาแน่นอน
ข้อมูลที่เราแบบเหมือนทราบมาค่ะให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ค่อนข้างที่จะย่อยง่ายแล้วก็เอ๊ะเราควรจะทำยังไงดีก็เลย
ครับ
ร่วมกับครูลูกกอล์ฟอะค่ะแล้วก็ครูกอล์ฟอีกท่านหนึ่งนะคะร่วมตั้งเป็น
ครับ
Little Big Green ขึ้นซึ่งอันเนี้ยก็เน้นเรื่องการสื่อสารเลยว่า จริงๆเราทุกคนเนี่ยสามารถร่วมกันรับผิดชอบสิ่งแวดล้อมได้ได้หมด มันเริ่มง่ายๆที่ตัวเราเองเลย เราก็เลยมีเป็น vlog เริ่มต้นมาค่ะ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเชอรี่กับครูลูกกอล์ฟว่าเออเราใช้ไลฟ์สไตล์กันยังไงที่มันเอื้อต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็ไม่ได้ลำบากหรือว่ามันอาจจะลำบากในช่วงแรก แต่ว่าพอปรับตัวได้เกิดความเคยชินเราก็จะรู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราได้ง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็มีแบบว่ามีเว็บไซต์ที่จะเข้าไป search หาข้อมูลหรือว่าสร้างเป็น community ขึ้นนะคะว่าเอ่อร้าน Green Green ก็สามารถมาฝากร้านตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าใครที่ต้องการแบบอยากจะหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์
อืมครับ
little big green dot co เป็น ไอ จี หรือว่า เอ่อ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเอ่อตรงเนี้ยมันก็เหมือนเราเราเราก็ทำในในแง่ของการสื่อสารด้วยและในขณะเดียวกันเราก็ทำเป็นเหมือนมีมีเรื่องของเอ่อการที่ทำเป็นรูปธรรมมากขึ้น อย่างเช่นเราก็ไปร่วมกับบริษัทองค์กรหนึ่งในเรื่องสื่อสารการใช้วัสดุที่มันทดแทนพลาสติก อาจจะเป็น
ครับ
ทางเลือกนึงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเป็นเอ่อโครงการ Yes I Can ที่เราทำขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีกิจกรรมที่จัดทำต้นคริสต์มาสจากกระป๋องอลูมิเนียม แล้วเอากลับมาหล่อเอากลับเข้ามากระบวนการที่มันรีไซเคิลได้
ประเทศไทยเนี่ยนะคะอยู่ในลำดับที่แปดของโลกนะคะในที่ที่มีความเสี่ยงสูงสุดในเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดจาก
โอ้
climate change นะคะเพราะอะไรเพราะเรามีช่วงที่อย่างภาคใต้ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
จะมีช่องแคบมีส่วนที่ติดทะเลเยอะถ้าน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะทำให้พื้นที่หายไปความเสี่ยงเหล่านี้เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนนะคะอันนี้มอง พันไปถึงธุรกิจด้วยนะคะ
ครับ
เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยมองเหมือนกันมันเป็นความเสี่ยงอันดับแรกๆเลยในการที่จะคิดว่าจะลงทุนที่ไหนนะคะเพราะนั้นเนี่ยการที่ถ้าประเทศไทยเราไม่ได้ทำอะไรเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ครับ
การลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะคะก็มีในอนาคตข้างหน้าเนี่ยการลงทุนของ เอกชนต่างๆที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ยก็คงจะน้อยลงไปด้วยนะคะองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนทำอะไรบ้างเนี่ยนะคะเราเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐมีหน้าที่สนับสนุนให้เกิดการภาคส่วนต่างๆลดก๊าซเรือนกระจกเรามีโครงการที่สำคัญก็คือโครงการที่เราเรียกว่า
ครับ
Carbon Footprint ดูว่ามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่แล้วเราก็มีการให้ Certificate ว่าแล้วจะลดก๊าซเรือนกระจกถ้าลดก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ให้ Certificate ทางอบก.ค่ะก็จะมีโครงการที่เราเรียกว่าโครงการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะซึ่งทำเป็นลักษณะเป็นโครงการโครงการเช่นมีการติดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะคะหรือว่ามีการใช้พลังงานชีวภาพเนี่ยนะคะพวกไบโอแก๊สเนี่ยนะคะในการที่เอามาผลิตเป็นไฟฟ้าหรือเอามาใช้ในการหุงต้มภายในบ้านเรือนนะคะหรือว่าโครงการอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเกิดการประหยัดพลังงานพวกนี้เนี่ยถ้าเราก็จะมีการตรวจวัดว่าก่อนที่จะมีโครงการเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่หลังโครงการเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลงเท่าไหร่
อ้อ ครับ
ปริมาณที่ลดลงไปเราเรียกว่าคาร์บอนเครดิตนะคะซึ่งไปซื้อขายได้
ครับ
คราวนี้เนี่ยกรมสรรพากรนะคะได้กรุณาไปขอว่ารายได้ที่เกิดจากการขายคาร์บอนเครดิตนะคะน่าจะมีการลดหย่อนภาษีทางกรมสรรพากรก็เห็นด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยประเทศไทยหรือช่วยโลกเนี่ยในการลดก๊าซเรือนกระจกสาเหตุของโลกร้อน
ครับ
ต้องต้องยอมรับกันตามตรงนะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือเรื่อง
ครับ
climate change ทุกคนรู้ว่ามันสำคัญแต่ว่า ตระหนักแต่ยังไม่ตระหนกเหมือนกับโควิดนะคะแล้วก็ยังไม่
อาใช่
<laughs> ยังไม่ take action ดิฉันคิดว่ามันต้องสื่อผ่านผ่านคนรุ่นใหม่แล้วก็สื่อผ่านคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคนว่า climate change เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะมันเหมือนโควิดแหละเพียงแต่โควิดเนี่ยมันมันเกิดผล กระทันหันมันเกิดผลทันทีนะคะแต่
ครับ
climate change เนี่ยนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันเป็น ผลของมิติของความยั่งยืนนะคะมันสามมิติเลยไม่ว่าทางมิติสังคมมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมและมิติทางด้านเศรษฐกิจนะคะถ้าเรายังปล่อยให้เกิดการปัญหาในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่นะคะมันจะเกิดผลกระทบทั้งระยะสั้นกลางและยาวเลยนะคะ
ถ้าเราดูผลกระทบนะผมคิดว่าอันดับแรกก่อนนะมันต้องมันจะต้องทำยังไงให้บริษัท เอกชนนะครับอย่างเช่นผมอะนะครับตระหนักก่อน นะครับเพราะว่าถ้าผมตระหนักเนี่ยมันเกิด impact จริงอันนี้อันที่หนึ่งนะครับเรื่องของภาษีนะครับอันที่อันที่สองนะครับก็คือในในเรื่องของการลงทุนเรื่องของเม็ดเงินนะครับในเรื่องของ สถาบันนักลงทุนที่ ที่ลงทุนในตลาดหุ้นนะครับหรือพวกกองทุน private equity พวก venture cap ที่ลงทุนนะครับ กองทุนเหล่านี้นะครับจำเป็นต้องมี metric ที่เกี่ยวที่ผูกถึงคาร์บอน
ครับ
เพราะถ้าไม่มีเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับไม่มีทางอ่ะที่เอ่อที่เรื่องนี้มันจะสามารถมี impact ได้นะครับคือ capital drives global growth นะครับอันนี้คือมันคือมันคือ
ครับ
capitalism ทั่วโลกถ้าประเทศเราแต่ capitalism drive growth ทั่วโลกนะครับแล้ว capitalism drive ด้วย capital นะครับ we need to hold capital to account นะครับเงินเนี่ยนะครับจะต้องมีมันมันจะต้องมีการชี้วัดแล้วการวัดผลตอบแทนนะครับผลตอบแทนเนี่ยเราจะต้องวัดในใน impact ที่เขามีต่อคาร์บอน อันเนี้ยนะครับไม่มีใครทำแล้วนี่คือสิ่งที่เรากำลังทำกับ Forum the Future อยู่ที่อังกฤษนะครับสุดท้ายนะครับมันจะมาถึงเรื่องของผู้บริโภคผมเชื่อว่าเนี่ยก็มี impact
ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ย คือมันมันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งอะแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบมันสำคัญแล้วมันจำเป็นเร่งด่วนจริงๆเพราะว่ามัน มันกระทบทุกเรื่องจริงๆค่ะมันกระทบเรื่องสังคมเศรษฐกิจ สุขภาพมันมันกระทบหมดเลยทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นต้องต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะ take action อ่ะคือมองให้ออกว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะกลุ่ม คือ global warming การที่จะแก้ปัญหานี้ได้อะค่ะ มันต้องประกอบไปด้วยหลากหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเรื่องอาหาร เรื่องป่าไม้ เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เรื่องของเอ่อพลังงาน เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของโรงงานการผลิตทุกอย่าง คือมัน มันรวมกันมาเป็นสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าตั้งแต่ตอนที่มีเอ่อข้อตกลงปารีสเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ปีสองพันสิบห้า สองพันสิบหก ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยจริงๆประเทศที่บอกว่าจะลดจะลดเนี่ยมันมันได้มีการแบบ ทำแบบเป็นรูปธรรมจริงจังแค่ไหนกันแล้วอะค่ะ คือคือทุกคนก็ก็ตื่นตระหนกนะว่าเออเรื่องนี้มันเป็นปัญหา แต่ว่ามันมันมันตื่นกลัวแล้วมันก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว ทั้งทั้งที่จริงๆมันใกล้มากแล้ว แล้วก็มันกระทบทุกอย่างเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นคือนอกเหนือไปจาก วอนให้ให้รัฐบาลหน่วยงานทุกอย่าง ออกมาเป็นแบบนโยบายที่มันชัดเจนเพื่อสนับสนุนให้ภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนบริษัทต่างๆเนี่ยมามาร่วมกันตรงนี้อย่างอย่างจริงจังจริงๆอะค่ะเพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้วจริงๆอะมันมันไม่เหลือเวลาให้เราให้เรา ผลัดวันประกันพรุ่งได้อีกต่อไปแล้วอะค่ะ
ชวนนะครับทุกคนนะครับที่ตระหนักถึงเรื่องของ climate change นะครับ สิ่งที่คุณทำได้เลยวันนี้นะครับก็คือว่าคุณใช้กระเป๋าตังค์ของคุณ นะครับในการเปลี่ยนแปลงโลกได้แทนที่คุณจะไปกิน แฮมเบอร์เกอร์ที่มาจากเนื้อคุณก็ไปทานเลย plant based นะครับคุณก็ลดได้แล้วสามกิโลกว่า
เชิญชวนให้กับ ท่านประชาชนนะคะ แล้วก็บริษัทร้านค้าอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยได้ทำตามที่มาตรการที่ภาครัฐได้ส่งเสริมและสนับสนุนนะคะ ในขณะเดียวกันดิฉันพูดในฐานะที่เป็นผู้บริโภคด้วยนะคะ อย่างเดียวเลยค่ะ คิดก่อนทำเสมอค่ะนะคะ คิดก่อนซื้อนะคะ คิดก่อนใช้นะคะ คิดก่อนบริโภคค่ะ
ในฐานะภาคประชาชนแล้วกันนะคะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันเริ่มที่ตัวเราเองทั้งนั้นเลยอะค่ะก็ลองดูค่ะว่าเราทำอะไรได้บ้างตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเลยอะค่ะว่าสิ่งที่เราสามารถลดสิ่งที่เราสามารถ ใช้ให้มันคุ้มค่าการเลือกสินค้าอื่นๆใดๆอะค่ะที่ที่เขาได้คิดมาแล้วว่าได้ได้ผ่านการ ลดอะไรบางอย่างเพื่อธรรมชาติเพื่อสิ่งแวดล้อมของเราอะค่ะก็ลองดูและพยายามหาข้อมูลค่ะถ้ายิ่งยิ่งยิ่งพอทราบข้อมูลเยอะขึ้นไม่ว่าจะจากทางรัฐหรือว่าจากเอกชน เราเชลี่เชื่อมากๆเลยค่ะว่ามันจะมีผลกระทบกับจิตใจของทุกคนแล้วก็อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่มันเริ่มจากตัวเราเองได้ค่ะ